สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูชาลินีทองใบ ในสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไปในเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ ในครั้งนี้เราก็จะมาเจอกันเป็นครั้งที่สองในหัวข้อเรื่อง หรมหารร่วมมากนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนเลยค่ะ หารร่วมมาก เราจะมีวิธีการหาด้วยกันทั้งหมดสามวิธีนะคะ เรามาดูวิธีที่หนึ่งกันเลย วิธีที่หนึ่งก็คือการหาตัวหารร่วม เดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ การหาหรมของ สิบสอง และ สิบหก โดยการหาตัวหารร่วมนะคะ หาอย่างไร อ่ะ เรามาดูกันเลย จำนวนนับที่หาร สิบสอง ลงตัว มีอะไรบ้างนะคะ จากครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วเรื่องตัวประกอบ เหมือนกันเลยค่ะ เวลาหาจำนวนนับก็คือเหมือนกับหาตัวประกอบเลยนะคะ ก็คือจำนวนที่หาร สิบสอง ลงตัวก็ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง ต่อมาหาจำนวนนับที่หาร สิบหก ลงตัว ก็ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ แปด และ สิบหก นะคะ นักเรียนต้องหาให้ครบทุกตัวนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาสังเกตกัน อ่า ดูซิว่าทั้งสองบรรทัดมีอะไรที่เหมือนกัน ก็คือมีเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสี่นะคะ ที่ครูทำ อ่า ประปะสี่เหลี่ยมล้อมรอบไว้นะคะ นี่คือตัวที่เหมือนกัน หรือว่าตัวหารร่วมที่เหมือนกันนะคะ มีทั้งหมดสามตัว ดังนั้นตัวหารร่วมของ สิบสอง และ สิบหก ก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ สี่ นะคะ ทีนี้เรามาดูหรมกัน หรมคือหารร่วมมาก นักเรียนลองสังเกตดูตัวไหน ตัวเลขไหนมีค่ามากที่สุด จะเห็นว่าเป็นเลข เลขสี่นะคะ มีค่ามากที่สุด เป็นตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นหรมของ สิบสอง และ สิบหก คือ สี่ นะคะ อ่า ลองมาดูข้อต่อไป การหาหรมของ สิบห้า และ ยี่สิบห้า โดยการหาตัวหารร่วมนะคะอ่ะหาเหมือนเดิมเลย หาจำนวนนับที่หาร สิบห้า ลงตัว ก็ได้แก่ หนึ่ง สาม ห้า และ สิบห้า นะคะ อ่ะหาจำนวนนับที่หาร ยี่สิบห้า ลงตัว ก็ได้แก่ หนึ่ง ห้า และ ยี่สิบห้า อ่ะทีนี้มาสังเกตกัน ว่าทั้งสองบรรทัดมีอะไรที่เหมือนกัน มีตัวเลขใดที่เหมือนกัน นั่นก็คือเลขหนึ่งและเลขห้า อ่ะดังนั้นตัวหารร่วมของ สิบห้า และ ยี่สิบห้า ก็คือ หนึ่ง และ ห้า นะคะ อ่ะมาหาหรม หรมก็คือตัวเลขหรือตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดในข้อนี้ ก็คือ ห้า นั่นเองนะคะ อ่ะข้อต่อมาเมื่อกี้เป็นตัวเลขสองจำนวน สองตัวเรามาลองดูตัวเลขสามจำนวนกันบ้าง อ่ะหาหรม ของ สิบ สิบแปด และ ยี่สิบสี่ โดยการหาตัวหารร่วมนะคะ เหมือนเดิมเลย หาจำนวนที่หารด้วย สิบ ลงตัว ก็ได้แก่ หนึ่ง สอง ห้า และ สิบ จำนวนนับที่หาร สิบแปด ลงตัว ก็ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม หก เก้า และ สิบแปด จำนวนนับที่หาร ยี่สิบสี่ ลงตัว ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นักเรียนต้องหาให้ครบทุกตัวนะคะ อ้าว ทีนี้เราต้องสังเกตมีตัวเลขใดเหมือนกันทั้งสามบรรทัดเลย ทั้งของ สิบ ทั้งของ สิบแปด และทั้งของ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่า ตัวแรกเลข ตัวเลขอันแรกเลยก็คือเลขหนึ่งแน่นอนค่ะ ต้องเหมือนกัน ต่อมาคือเลขสอง หมดแล้ว อ้าว ดังนั้นตัวหารร่วม ของ สิบ สิบแปด และ ยี่สิบสี่ มีสองตัวก็คือ หนึ่ง และ สอง แต่เขาถามหาหรม ตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุด ของ สิบ สิบแปด และ ยี่สิบสี่ ในข้อนี้ก็คือ สอง นั่นเองค่ะ อ่า อีกสักข้อนะคะ การหาหรมของ แปด สิบหก และ สามสิบสอง โดยการหาตัวหารร่วมนะคะ เหมือนเดิมเลย หาจำนวนนับที่หารลงตัว หรือว่าหาตัวประกอบนั่นเอง อ่า จำนวนนับที่หาร แปด ลงตัวได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ และ แปด จำนวนนับที่หาร สิบหก ลงตัว ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ แปด และ สิบหก ต่อมาจำนวนนับที่หาร สามสิบสอง ลงตัวได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก และ สามสิบสอง นะคะ อย่าลืมนะต้องหาให้ครบทุกตัวนะคะ อ่ะมาดูตัวที่เหมือนกัน ที่หารเหมือนกันทั้งสามตัวหารทั้ง แปด สิบหก และ สามสิบสอง ลงตัวเหมือนกัน มีเลขอะไรบ้าง อ่า เลขแรกเลยคือเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ และเลขแปดนะคะ ดังนั้นตัวหารร่วมของ แปด สิบหก และ สามสิบสอง มีสี่ตัว ก็คือ หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็แปดนะคะ อ่า เขาถามหาหรมก็คือตัวหารร่วมมาก ตัวที่มีค่ามากที่สุด ก็คือเลขแปด ดังนั้นหรมของ แปด สิบหก และ สามสิบสอง ก็คือเลขแปดนั่นเองค่ะ อ่า ต่อมาวิธีที่สองนะคะ นักเรียน โดยการ การหาหรมโดยการแยกตัวประกอบ อ่า ครูทวนให้ก่อน แยกตัวประกอบ ครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะ เวลาแยกตัวประกอบก็คือจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ทุกตัวที่อยู่ในรูปของการคูณก็คือจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ อ่ะ การหาหรมของ สิบหก และ ยี่สิบ โดยการแยกตัวประกอบนะคะ อ่า อันดับแรกเลย แยกตัวประกอบของ สิบหก และ ยี่สิบ สิบหก แยกออกมาได้เป็น สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง นักเรียนจะสังเกตว่าทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยนะคะ ต่อมาแยกตัวประกอบของ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็แยกได้เป็น สอง คูณ สอง คูณ ห้า ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยนะคะ นักเรียน อ้าว แล้วเวลาจะตอบจะตอบอย่างไร อ่า ดูทั้งสองบรรทัด มีตัวเลขใดที่เหมือนกัน อ่า ก็คือตัวเลขสอง อ่า ตัวเลขสองในกรอบสีแดงแรกนะคะ ให้หนูหยิบมาหนึ่งตัว ต่อมาตัวที่เหมือนกัน ก็คือเลขสองอีกของทั้งสองบรรทัด ก็ให้หนูหยิบออกมาอีกหนึ่งตัว อ่ะ หยิบมาไว้ก่อน แล้วเวลาคิด คิดอย่างไร ก็คือให้หยิบตัวนะ เนี่ย ตัวสีแดงที่ครูเลือกไว้ ทั้งสองตัวหยิบมาคูณกัน หรือว่านำมาคูณกันนะคะ นักเรียน ก็จะได้คำตอบของหรมในข้อนี้ อ่ะ ดังนั้นหรมของ สิบหก และ ยี่สิบ ก็คือ สี่ นั่นเอง สี่ มาจากไหน ก็มาจาก สอง คูณ สอง นะคะ อ้าว ไปต่อ อ่ะ ทีนี้ สาม จำนวนบ้าง การหาหรมของ เก้า สิบแปด และ และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยการแยกตัวประกอบ อ่ะ เรามาแยกตัวประกอบของ เก้า เก้า แยกตัวประกอบได้เป็น สาม คูณ สาม สิบแปด แยกตัวประกอบได้เป็น สอง คูณ สอง คูณ สาม ยี่สิบเอ็ด แยกตัวประกอบได้เป็น เจ็ด คูณ สาม นะคะ อ้าว ลองสังเกตดู อ่ะมีอะไรที่ เหมือนกัน มีเลขสามที่เหมือนกันทั้งสามบรรทัด พี่อ้วน หยุดก่อนได้ปะ สิบแปดแยกผิด แยกผิด หนูต้องแก้ โอเคนะ อ่ะต่อมาวิธีที่สองนะคะ การหาหรมโดยการแยกตัวประกอบนะคะอ่ะครูทบทวนก่อนครั้งที่แล้วครูสอนไปแล้วเรื่องการแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบก็คือจะต้องแยกออกมาให้อยู่ในรูปของการคูณ และทุกตัวที่อยู่ในรูปของการคูณจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะทุกตัวนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างกันเลย การหาหรมของ สิบหก และ ยี่สิบ โดยการแยกตัวประกอบนะคะ อ่ะแยกตัวประกอบของ สิบหก แยกตัวประกอบของ ยี่สิบ สิบหก แยกออกมาได้เป็น สองคูณสองคูณสองคูณสอง ยี่สิบ แยกตัวประกอบออกมาได้เป็น สองคูณสองคูณห้า อ่ะมาลองสังเกตกันดูซิว่าเราจะมาตอบกันยังไงอ่ะมาดูตัวที่เหมือนกันของทั้งสองบรรทัดเลย อ่ะจะเห็นว่าเลขสองในกรอบสีแดงที่ครูวงไว้มีซ้ำกันสองตัวให้หนูเลือกหยิบมาหนึ่งตัว อีกอันหนึ่งกรอบสีแดงเหมือนกันจะมีเลขสองที่ซ้ำกันทั้งสองบรรทัดอ่ะให้หนูหยิบเลขสองออกมาเขียนไว้ ตัวที่ไม่ได้ซ้ำกันไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเอามาทำอะไรทั้งสิ้นนะคะไม่ต้องเอามาคำนวณอ่ะจะเห็นว่าหรมของ สิบหก และ ยี่สิบ ก็คือ สองคูณสอง ก็คือตัวเลขที่ซ้ำกันที่เราดึงออกมานะคะก็คือตอบ สองคูณสอง ได้เท่ากับ สี่ ค่ะ ดังนั้นหรมของ สิบหก และ ยี่สิบ ก็คือ สี่ นั่นเอง อ่าข้อต่อมาการหาหรมของ เก้า สิบแปด และ ยี่สิบเอ็ด นะคะโดยการแยกตัวประกอบ อ่ามาแยกตัวประกอบของ เก้า เลยได้ สามคูณสาม แยกตัวประกอบของ สิบแปด อ่าได้ สองคูณสามคูณสาม แยกตัวประกอบของ ยี่สิบเอ็ด อ่าได้เท่ากับ เจ็ดคูณสาม ที่จริงนักเรียนสามารถเขียนสลับกันได้เลยนะคะแต่ว่า ครูเขียนมาแบบนี้เพื่อที่จะให้ให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนว่ามีตัวไหนบ้างที่มันเหมือนกันหรือซ้ำกันนะคะ อ่ะมาสังเกตตัวที่เหมือนกันหรือซ้ำกันของ ทั้งสามบรรทัดของทั้งสอง สามจำนวนเลยนะคะนั่นก็คือตัวเลขที่เหมือนกันก็คือเลขสามนะคะเหมือนกันทั้งสามบรรทัดแต่เวลาตอบให้หนูหยิบมาเพียงแค่หนึ่งตัวก็คือเลขสามแค่ตัวเดียวส่วนตัวที่ไม่ได้ซ้ำกันไม่ต้องสนใจนะคะ อ่ะดังนั้นหรมของ เก้า สิบแปด และ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ สาม นั่นเองค่ะ อ่าอีกสักข้อการหาหรมของ สิบห้า สามสิบ และ สี่สิบห้า นะคะ โดยวิธีการแยกตัวประกอบ อ่าแยกเลย สิบห้า ก็จะได้เป็น สามคูณห้า สามสิบ แยกตัวประกอบได้เป็น สองคูณสามคูณห้า สี่สิบห้า แยกตัวประกอบได้เป็น สามคูณสามคูณห้า นะคะ อ่าทีนี้สังเกตเวลาจะตอบเลือกตอบอย่างไร อ่าดูตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสามบรรทัดของทั้งสามจำนวน อ่าตัวแรก ตัวเลขแรกเลยก็คือเลขสามนะคะ ให้หนูหยิบมาเพียงแค่ตัวเดียว มาเขียนไว้ต่อมา เลขห้านะคะ เหมือนกันทั้งสามบรรทัดเลย อ่าเวลาตอบให้หยิบสามกับห้ามาคูณกัน ให้นำสามกับห้ามาคูณกันก็จะได้คำตอบของข้อนี้ ดังนั้นหรมของ สิบห้า สามสิบ และ สี่สิบห้า ก็คือ สิบ อ่ะ ดังนั้นหรมของ สิบห้า สามสิบ และ สี่สิบห้า ก็คือ สิบห้า นั่นเองนะคะ โอ้อีก อ่ะ อีกหนึ่งข้อ การหาหรมของ สิบแปด ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบหก อ่ะ มาแยกตัวประกอบกัน สิบแปด เท่ากับ สองคูณสามคูณสาม ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สามคูณสามคูณสาม สามสิบหก เท่ากับ สองคูณสองคูณสามคูณสาม นะคะ อ่ะ ลองสังเกต นักเรียนลองสังเกตดูทั้งสามบรรทัดมีอะไรที่เหมือนกัน อ่ะ เหมือนกันซ้ำกันสองชุดก็ต้องเอามาตอบทั้งสองตัว ก็คือเลขสาม เลขสาม เหมือนกันทั้งสามบรรทัดก็หยิบมาหนึ่งตัว แล้วก็เลขสามซ้ำกันอีกหนึ่งชุดหนูก็หยิบมาคูณกันอีกหนึ่งตัวนะ เพราะฉะนั้นหรมของข้อนี้ก็คือสามคูณสามมีค่าเท่ากับเก้านั่นเองค่ะ อ้าว ต่อมาวิธีที่สามนะคะ การหาหรมโดยการตั้งหาร ในที่นี้คือการตั้งหารสั้นนะคะอ่ามาลองดูตัวอย่างกัน การหาหรมของ สี่ แปด และ สิบสอง โดยการตั้งหารนะคะ อ่าตั้งหาร สี่ แปด สิบสอง นักเรียนมาดูว่า มีจำนวนใดบ้างที่สามารถหาร สี่ แปด และ สิบสอง ลงตัวทุกตัวนะคะ มีเลขอะไรเอ่ย อ่ะเราจะเห็นว่ามีเลข เลข สอง อ่ะ หารทีละตัวเลย สี่หารสองก็ได้สอง แปดหารสองก็ได้สี่ สิบสองหารสองก็ได้หก มาดูว่ามันสามารถหารต่อได้ไหม เวลาหารต่อหนูต้องดูทั้งสามตัวสามจำนวนเลยว่ามีตัวเลขอะไรที่สามารถหารได้ทั้งสามจำนวน ต้องหารได้ทั้งสามจำนวนนะคะ หารได้ตัวเดียวหรือสองตัวก็ไม่ได้ ต้องหารได้ทั้งสามตัว อ่ะ นั่นก็คือเลขสอง อ่ะ เลขสอง อ่ะ สองหารสองได้ หนึ่ง สี่หารสองได้สอง หกหารสองก็ได้สาม ทีนี้ อ่ะ ผลลัพธ์สุดท้าย หนึ่ง สอง แล้วก็สาม นักเรียนลองดูมันหารต่อได้ไหม หารได้ทั้งสามจำนวนไหม หารไม่ได้เราก็พอแค่นี้แล้วก็หาคำตอบ คำตอบหาอย่างไร เราก็ดูตัวที่ ตัวที่หารนะคะ ก็คือมีเลขสอง กับเลขสองที่หารได้ก็คือสองบรรทัด ให้เอาสองและสองมาคูณกันได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นหรมของ สี่ แปด และ สิบสอง ก็คือสองคูณสองมีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ อ่ะ อีกสักข้อ การหาหรมของ สิบหก ยี่สิบสี่ และ สี่สิบ โดยการตั้งหารนะคะ สิบหก ยี่สิบสี่ และ สี่สิบ อ่ะ นักเรียนลองดูมีจำนวนอะไรที่สามารถหา สิบหก ยี่สิบสี่ และ สี่สิบ ได้ลงตัว ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ นักเรียนไม่เกี่ยวแล้ว ตัวเลขอะไรก็ได้ สองก็ได้ สี่ อ่ะ สี่ก็ได้ แปดได้ไหม แปดก็ได้ อ่ะ เอาอะไรมาก็ได้นะคะ ที่ครูพูด สอง สี่ หรือแปด อ่ะ มาดูว่าครูใช้ตัวอะไร อ่ะ เลขสี่ก่อนเลย สิบหกหารสี่ได้ สี่ ยี่สิบสี่หารสี่ได้ หก สี่สิบหารสี่ได้ สิบ สี่ หก และ สิบ อ่ะ มาดูหารต่อได้ไหม หารต่อได้ไหม อ่ะ ดูซิ อ่ะ มีเลข เลขสองนะคะ นักเรียน อ่ะ หารต่อ เอาสองหารต่อ ก็จะเป็น สี่หารสองได้สอง หกหารสองได้สาม สิบหารสองเหลือ อ่ะ ได้ห้า อ่ะ บรรทัดสุดท้าย ครูขีดเส้นจบแล้ว สอง สาม ห้า แสดงว่าหาต่อไม่ได้ หารต่อไม่ได้นะคะ ถ้านักเรียนจะหาร นักเรียนต้องหารได้ทั้งสามจำนวนเลยนะคะ ทั้งสอง สาม และห้า อ่าเวลาตอบ ให้เอาตัวเลขที่นักเรียนเอามาหารก็คือเลขสี่กับเลขสองจับคูณกันอ่าดังนั้นหรมของ สิบหก ยี่สิบสี่ และ สี่สิบ ก็คือ แปด นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอาจก่อนก่อนจบวันนี้ครูสรุปให้ก่อนว่าการหาหรม มีด้วยกันทั้งหมด สาม วิธีนะคะ ก็คือ หนึ่ง วิธีหาตัวหารร่วม สอง การแยกตัวประกอบ แล้วก็ สาม เป็นวิธีการตั้งหารนะคะ แล้วก็เวลา อ่าเวลาตั้งหารต้องหารได้ทุกตัวนะคะ ก็อย่าลืมทำใบงานการบ้านที่คุณครู สั่งนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ในเรื่องของคูณร่วมน้อยหรือว่าคอรนอนั่นเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ